ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สับขาสับตะไคร้ให้บูมน้อยเนี่ยเด้อครับผม ตอนนี้บูมน้อยก็เดินทางออกจากเลิงนกทามาถึงแมคโครมุกดาหารแล้วนะครับ ซื้อของเพิ่งเสร็จครับพี่น้องครับมาซื้อของนะครับผมแล้วก็ มาหาพี่เบียร์นะครับผมมื่อนี้มาหาไอเบียร์นะจ๊ะ ตอนนี้ไอเบียร์กำลังเดินทางมาไอเบียร์กำลังเดินทางจากธาตุพนม มาแล้วนะครับน่าจะถึงมุกประมาณตอน ประมาณอ่า เกือบสี่ทุ่มนะพี่น้องตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะครับพี่เบียร์ก็จะเดินทางอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมวันนี้นัดกันกับพี่เบียร์นะครับผม พี่เบียร์สั่งยำหอยนางรมแหมพี่น้องเบิ้งเพิ่นโทรสั่งแต่สี่โมงแลงเด้เนี่ย พี่เบียร์สั่งยำหอยนางรมนะครับผมเก็บมากระถินมาให้เราแบบหลายพี่น้องเห็นว่า กระถินริมรั้ว <laughs> เก็บมากระถินมาให้แบบหลายพี่น้องครับอันนี้จะเป็นน้ำพริกเผาหอยนางรมนะครับผม อันนี้จะรสชาติออกจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับอันนี้ พี่เบียร์สั่งนะครับผม สั่งยำหอยนางรมกับบูมนะครับผม สั่งสองชุดแต่ว่า มัน มันมีจำกัดหอยนางรมวันนี้ก็เลยได้มาให้พี่เบียร์ชุดหนึ่งนะครับผม แล้วสีอิ่มบ่น้อเนาะป่านนี้พี่น้องย่านแล้วบ่อิ่มแหมพี่น้อง บูมน้อยก็เลยเอาเอ่อ เอาข้าวโพด <laughs> เอาข้าวโพดมาให้แล้วกินกับบ่หอยนางรมฮะ เมื่อเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่พี่เบียร์โทรมา พี่เบียร์ถึงแล้วนะครับเอาสามทุ่มสี่สิบพี่เบียร์ฮอดแล้วพี่น้องก็จะออกจากแมคโครไปหาพี่เบียร์นะครับผมพร้อมกับบางหอยนางรมที่พี่เบียร์โทรสั่งนะครับผมวันนี้ก็จะไปกินข้าวกับพี่เบียร์นะครับฉลอง หนึ่งพัน sub นะครับพี่น้องครับ ฉลอง หนึ่งพัน sub ของบูมน้อยนะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ฉลอง หนึ่งพัน sub นะจ๊ะวันนี้ครับผม หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับผม อ่าฉลองของบูมนี่ก็ไม่มีอะไรครับผมก็จะมีน้ำเปล่า เราบ่กินยาบ่สูบพี่น้องเราบ่กินยาบ่สูบน้ำบ่อาบส่งบ่สักนี่กับว่าสอย <laughs> เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนพูดไม่เก่งหรอกบูมนะเป็นคนขี้อายนะครับ <laughs> วันนี้ก็ขายยำเสร็จแล้วก็ดิ่งมาหาพี่เบียร์เลยนะครับผมโอ้ยจะมันมืดให้ คือมืดแท้ โอ้ยก็จะมืดหน่อยนะครับผม เปิดเปิดแฟลชถ่ายไม่ได้โทรศัพท์บูมมันเป็น อะไรไม่รู้ มันเก่าว่าไงซันพอเป็นอย่างหน่อยมันเก่า <laughs> มันเป็นรุ่นเก่ามันเลยเปิดอัน เปิดแฟลชว่าได้นะครับผม อืม มารอบแรกบูมก็เดาทางมานะครับบ้านพี่เบียร์นะครับมาเธอแรกบันนี้มาเธอสองรับตามากระไดพี่น้อง <laughs> <laughs> มาเจอที่สองมันนี่รับตามากก็ได้บ้านเนี่ย รู้แล้วว่าจุดใสนั่นน่ะ อืมอาจจะมืดนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าเดินทางนะครับพี่น้องครับผม อัน ขี่เข้าไปใกล้ๆไฟเนี่ย ขี่เข้าไปใกล้ไฟแอบใส่ให้มันเห็นให้มันเห็นลุงเฮากับอาศัยไฟอัน ข้างทางนี่ล่ะซ่องอันหนาเฮานะ อืม ติดกาแฟบูมกินกาแฟอีกแล้วครับผมกินตอนนี้จะนอนตอนไหน <laughs> ลูกค้ายำแบบเยอะมากครับพี่น้องครับฝ้าวขายแล้วก็ฝ้าวมาหาพี่เบียร์ครับผมวันนี้ลูกค้าแบบเยอะมากนะครับพี่เบียร์สั่งยำหอยนางรมสองสูตรข่อยได้มาให้เราสูตรเดียวว่ามันได้สิปล่อยข่อยเลยพี่น้อง เพียงแต่ยานพี่เบียร์ปล่อยให้อยู่ว่าพี่เบียร์แล้วปล่อยคนว่าเป็นหรอกเนาะพี่เบียร์จะบ่นให้ใครเป็นพี่เบียร์แกไม่บ่นให้ใครหรอก เราดีคืออย่างนี้เรียบร้อยคือผ่าพับไว้นี่แล้วเบิ้งข่อยนะเปียงเพราะว่ามันผ่ายับ <laughs> พี่เบียร์เหมือนผ้าพับไว้แต่บูมเหมือนผ้าไม่ได้รีดนะครับผม <laughs> ผู้ใดเบียร์แล้วสิด่าผู้ใดเป็นเนาะ อืม พี่เบียร์แกไม่ด่าคนได้พี่น้องไม่ได้พาบอกอีหยังกันเดี๋ยวมาแล้ว แล้วสิด่าผู้ใดเป็นเราก็ยุ่งสั่นล่ะพี่เบียร์แล้วด่าคนว่าเป็นดอก ครูติ๋วก็เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าอยู่น้ำกันเขาจะบอกกันบ่ฮะ <laughs> ครูติ๋วกับพี่เบียร์อยู่น้ำกันนี่เขาจะบอกกันเพราะสามคว่ำบ่เขาจะบ่ได้บอกดูคือเฮาเด้ โอ้ยมืดแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมมันสิได้ยินแต่เสียงพี่น้องยันผีหลอกเอา นี่เห็นละเห็นละเห็นหน้าคนละขี่ไปไกลๆไฟนะเฮ้ย พี่ไก่พี่ขี่ไปไกลไฟนะจ้า อ่าแจ้งแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยหือ ก็สิได้อาศัยไฟข้างทางนี่แหละพี่น้องส่องสว่างใบหน้าบูมน้อยนี่ อืมเอาเอามืดมืดแล้วนี่ ใกล้จะถึงบ้านพี่เบียร์แล้วนะครับพี่น้องครับ ใกล้จะถึงบ้านพี่เบียร์แล้วตอนนี้นะครับผม บ้านพี่เบียร์จะอยู่อ่า แถวโรงเรียนมุกนะครับผมแถวโรงเรียนมุก นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับพี่น้องครับผมถ้าไม่เห็นหน้าบูมก็ ฟังเสียงไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่น้องคือสิเบื่อหน้าหน้าบูมไปละ อืม แบ็คคอฟฟี่อเมซอนปิดห้องเขาเซเว่น วันนี้มาหาพี่เบียร์เอาเอาหอยนางรมมาส่งโดยเฉพาะได้นี่ เอาหอยนางรมมาส่งเพราะว่าร้านยำบูมเป็นยำเดลิเวอรี่นะครับผมเดลิเวอรี่กับสีเดลิเวอรี่โพดเนาะเดลิเวอรี่โพดโพ สั่งจากเรื่องมาส่งหอดมุกดาหารไหมพี่น้องกับสีเดลิเวอรี่โพดโพดได้เนี่ยคักก็เก็บถึงบ้านพี่เบียร์แล้วนะครับผมเที่ยวก่อนเรามากลางวันตอนนี้เรามายามวิกาลนะนี่เอาเอาเปิดไฟไปแบบอย่างนั้นนะ จอดจอดข้างหน้านั่นก็ได้ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วเห็นพี่เบียร์ไหมจ๊ะฮอดแล้ว ไอเบียร์กับห้องก็ขายไก่ วันนี้บูมไม่ได้เอาค่ายำจากพี่เบียร์เด้อพอมาเอายำมาแหลกไก่กิน <laughs> เอายำมาแหลกไก่กินแล้วเดี๋ยวเอาไก่มาให้บอนี่อ้าว อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก่อนลงรถเราก็จะเอ่อเปิดประตูรถก่อนนะครับ เอาอันแนวอันนั้นไม่ให้ใครเนี่ย นี่นี่นี่ไม้อัน ไม่สาวมันก็อาจจะกับไม่เซลฟี่ไหมไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาหอดละ
มามามา
สั่งยำหอยนางรมอันสองสูตรได้มาสูตรเดียวได้เพราะว่า
เบิด
อืม
ไก่ไอ้กับเบิด
หก หอยหกสิบปุกเอาจะว่า
เอาอันนี้
ใกล้เบิดบ่
เขาถามสื่ออะไรอ่ะโอ้ยบ่ได้บ่ได้ครับบ่ขาย
เอาจีหอยนางรมไหมใส่
โอเค
ยานบ่อิ่มกันเลยใส่ก็เอาข้าวโพดมาให้อีก
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงบ้านพี่เบียร์เด็กดื่มมาได้ก็รีวิวคือเก่าพี่น้อง เดลิเวอรี่คักโพดโพดได้ข่อยกระได
ตรง ฮอดบ้านเลย ไอ้ตัวเองงาน
อ๋อบ่เป็นหยังเอาไก่ทอด
อืม
อันคือบ่ขายโลด
โอ
บุ้ยไป้ กัดแขวว่าบ่นี่
มากับไผน่ะ
ฮะ มากับเพื่อน จ้า มากับเพื่อนนั่นแหละมากับยายอืมมากับยาย เขาไหมเอ้ย มี เอฟ ซี บอกว่า บูมอ่าอะไรมาถ่ายคลิปแฟนบูมให้ดูหน่อยพะนะพะนะ
อ๋อ
แฟนผมเป็นคนเป็นคนขี้อายเป็นคนขี้อายแต่ว่าจะให้ได้เบา
ได้
ว่าอะไรก็สวยอยู่วัด เอาลืมกาแฟเอากาแฟมาให้หน่อยเร็ว
โอ้โห
black coffee
เลมอนเลย
เข้มๆจ้ะ
แฟนคลับ เป็นทั้งแฟนคลับเป็นทั้งแฟนใส่
อืม
โอ้โห
เออ
เป็นทุกอย่างกันแหละ
ที่ได้
ตอนนี้ก็มาส่งถึงบ้านแล้วนะครับผมส่งบนส่งสื่อๆได้พี่น้องแกะให้กินพร้อม <laughs>
หอม หอมมากเลย
แกะแล้วก็ล้างหอยให้กินด้วยนะครับผมบูมเป็นคือ้ว่าไงว่าบูมเป็นผู้ดูแลหอยนะครับผมเมื่อนี้เป็นผู้ดูแลหอยนะจ๊ะ
โอ มารอบที่แล้วเนี่ยบอมีอันนี้เด้ นี่
ยันบ่อิ่มก็เลยเอาข้าวโพดมาให้น้ำเพราะว่าพี่เบียร์สั่งสองชุดแต่ว่าบูมเอามาให้อ่าได้ได้ได้แค่ชุดเดียวครับผม
โอ้ เพราะว่าอันลูกค้าหลายเนาะ
ลูกค้าหลายบางคนร่มหกสิบกระปุกครับผม
โอ้
บัดนี้คือ แบ่งไว้ซี่แล้วบัดนี้เพิ่หยิบขึ้นเอาอันเอามาให้ลูกค้าหน่อยไหม
อ๋อลูกค้าเพิ่นเห็นมาที่นี่
ลุงลูกค้ามันเห็น
ก็เลยเสียงมาแล้ว
ตอนแรกเสี่ยงไว้แล้วบัดนี้เอาขึ้นมาว่าสิย่ำให้เบียร์แล้วลูกค้าคนสุดท้ายเข้ามาพอดี
เออ เออเออ
ขยี้ตัวว่าเข้าว่าขยี้ตัวเข้าว่าบ่มีกะจังไดจังไดจังซี่นะ
แม่นเพราะว่าเขาเขาต้องเอาเอาลูกค้าหน้าร้านก่อนแม่น
ครับผมกับบ่แม่นว่าบ่อันเป็นห่วงอ้ายเด้นี่
ไอ้ ไอ้ก็เหลือนี่คือกันนี่
คือว่าไงเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่เอาเงินนำพี่เบียร์ได้แต่ว่าเอาไก่อัน
<laughs>
สิเอายำมาแลกไก่ทอดอันนะไก่ทอดแซ่บ
เออแลกกันแนวโอ้แต่แกอันนี้สี่สิบบาทเองอันนี้อันนี้สักบาทเนี่ย
แลกกัน อุ้ยมันมันประเมินค่าบ่ได้อ้ายอืมเดี๋ยวเขาประเมินค่าบ่ได้ดอก
ค่ามาส่งสักบาท
แม่นประเมินค่าบ่ได้ถึงค่ามาส่ง เอากะสิ เดลิเวอรี่ โพดโพเนาะแม่นบ่
เออ
แก๊บกะแก๊บ
อันอันนี้ยังเนี่ย
มัน อันนี้บักองุ่น
อันนี้แถม
บักองุ่นอันนี้น้องพ่อได้ไง
โอ้
องุ่น
โอ้เออเออ
จ้ะ แม่นครับผม
เออนี่แซ่บมากเลย
แซ่บได้
นี่
องุ่น
อืมอืม
สดๆเลยเนี่ย
นี่นี่ อืมแซ่บ
ไว้มาแม่
อืม
กินน้อยกับว่าได้กินกันมันก็ขมตัวน้อง อุ้ย
เกือบเกือบ
ไอเบียร์เนี่ย
เกือบพอเห็น
อืมเอาก็สิกินของหวานก่อนก็ต้องกินบักหอยก่อน
ว่าขอซิมองุ่นมัน
กินของข้าวก่อน
นี่คือองุ่นองุ่นที่อ่าเป็นหมูชมพู่
องุ่น ที่ปลูกอยู่
ที่ตามหาอยู่อัน
บ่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 
ดงหลวง
คนละอันอืม
อันนี้องุ่น
อันนี้องุ่นจากอ่าบ่แม่นฟินแลนด์
อื ม
อืม
อืม
แซ่บบ่เป็นยัง
องุ่นก็แบบกันนะเนี่ย
อร่อยอร่อยครับผม
อืม
แซ่บเกลือยังแซ่บยังสิเข้ม
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมานี่ได้ สุดยอดเลยนี่
อันนี้น้ำพริกเผาตีมาให้แบบเข้มข้นหอยนางรมอันนี้คือสูตรร้านบูมเลยนะพี่น้องครับเฮ็ดแบบว่า
มา
สุดฝีมือเลยครับผม
โอ้ตอนนี้เราก็ได้รับของถึงบ้านแล้วครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เบียร์แล้วกินก้อนพี่น้องครับผมอ่าวันนี้ก็ ว่าว่าอะไร มาอัดเพลง
ได้ได้ได้
วันนี้ก็คือว่าตอนแรกก็ว่าจะเตรียมเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี คืนนี้นะครับผมจะ เอาไม่ใช่เซอร์ไพรส์บอกกันบอกว่าสีเฮ็ดเพลง
เออบอกเลยครับเขาก่อน
เอา
ให้รู้เลยว่าเราจะทำเพลง
บูมวันนี้บูมมาทำเพลงนะครับผมมาทำเพลงนะครับผม
เราจะทำแบบง่ายๆเนาะทำที่เราทำได้เนาะ
ทำง่ายๆครับผมวันนี้ก็จะทำอยู่ค่ายบ่าวเบียร์สตูดิโอก่อนนะครับผม บ่าวเบียร์เรคคอร์ดพุ่น
หอบหอบหอบมาจากบ้านเลย
ขาย มือนี่กระตั้งพูดกระตั้งหลิงได้ไปหนอกกับเฝ้าขายย่ำเฝ้าขายเฝ้าเบิร์ดเฝ้ามาพี่เบียร์วันนี้ไก่ทอดขายจะกล้วย
เมื่อนี้เก้าสิบกิโลตอนนี้
ป๊าดไก่ทอดเก้าสิบกิโลขายบ่หอดสามชั่วโมงพี่น้องแป๊บเดียวเบิร์ดนะครับ
ขายเบิร์ดประมาณทุ่มนิดๆทุ่มนิดๆถือว่าขายดีมากเลยโอเคมื่อนี้แบบ
อืมทุ่มนิดๆครับ
นับเงินแล้วนะหายเหนื่อยหนาว
อืมครับว่าแม่นำเงินเราหายไปเลยว่าแม่
ดี คือติ๋วนับเงิน
อันวันนี้บูมจะมาทำเพลงนะครับผมแต่ว่าให้พี่เบียร์กินข้าวก่อนบูมจะมาทำเพลงนะครับก็คือทำเพลงกับพี่เบียร์นะครับผมแต่
อืม ใช่
ก็เป็นเพลงเอ่อ cover นะครับผม
มันเป็นเพลงแบบเหมือนเราดีดกีตาร์ร้องเพลงธรรมดาแต่ว่าเราจะทำให้มันดีกว่านั้น
ครับผม
แม่นะทำให้ดีกว่านั้น
คือว่าไงว่าใส่เวลาบางให้เป็นประโยชน์นะครับพี่น้อง
แม่น
ก็วัดกระแสดูนะครับผมหาก เอฟ ซี ให้การต้อนรับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผม
ใช่
บูมก็จะไปอัดนะครับอัดดีๆครับผมแล้วก็เอามาเปิดเซตตลาดย่ำครับผม
แม่น เปิดแบบให้ดังๆไปเลยเอาสู่
ให้มันดังนี่แหละเขาเรียกว่าเพลงดัง
แม่น
ครับเปิดแห้งๆ <laughs> จ้ะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เบียร์กินก่อนแล้วก็เราก็จะมา cover นะครับผม
ใช่
cover บูมจะปล่อยออกไปเพื่อที่จะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมพัน subscribe นะครับผมจะเจอกันนะครับ
อ่า